ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official ฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมเนื้อหาวิดีโอ PUBG แบบภาคไทยและซับไทยได้ก่อนใคร ที่นี่ที่เดียว
แล้ว DUO ในวันนี้ใครจะส่งใครกันบ้างเราไปรับชมกันเลยครับสำหรับแมตช์ที่ เจ็ด Karakin PUBG Nations All Star Summit ครับ
โอ้โห
วงเกิดขึ้นที่ด้านซ้ายกินน้ำ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ใช่ครับ
ไทยแลนด์ครับของเรานะครับอยู่ในวงกันถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ทีมครับแต่มีใกล้กับเวียดนาม
อืม
หนึ่ง ทีมทางด้าน หกนาฬิกา
โอ้โห เจอกำแพงเวียดนามนี่บังไว้ตรงนี้เลยนะครับ ไม่รู้เขานัดกันลงหรือเปล่านะเนี่ย
เออว่ะเฮ้ย
อืม แล้วเข้ากันเป็นแผงนะครับ
ครับผมเจมครับนี่ครับที่ใกล้กันครับตรง หกนาฬิกาครับ Thailand Cannon วันนี้ส่งมาเป็นเจมกับเจ้าแมนโซแฮปปี้เมื่อวานไม่ได้เล่นเลยครับคู่นี้
อืม ใช่ครับ อ่าแคนนอนนะ
ใช่ครับเจ้าแมนไม่ได้เล่นนะเมื่อวานนะอะไรเดี๋ยวดูครับ คนที่ได้ยินความความเคลื่อนไหวของเจมเนี่ยคือเวียดนาม
นี่ฮะ
เจ็ดสี่ แอล หนึ่ง นะครับโอ้แล้วอยู่ใกล้กับเวียดนามอัลต้าครับซึ่งเป็นดีตี้ครับที่เป็นผู้หญิงนะส่วน
อืม
เจ็ดสี่ แอล หนึ่ง เป็นผู้ชายคนเดียวในทีมพี่อาร์ต
ใช่ครับ
เปิดฉากยิงเปิดเผยตำแหน่งใส่เจมไปครับเจมไม่น็อกนี่ก็ถือว่าโชคดีมากแล้ว
ใช่ครับ คือลงเมืองเดียวกันฮะท่านผู้ชมครับ ที่โซนด้านล่างนะครับ คู่นี้ ต้องวัดกันสุดเหมือนกันฮะ ถ้าถ้าทางที่เห็นเราอยู่ตอนนี้ครับ เจมขึ้นตึกที่สูงเลยครับ เราได้ดูมุมของเจ้าแมน แล้วเจ้าแมนเห็นหัวแวบๆแม่สะบัดไปเกือบน็อกเหมือนกัน อ่าแล้วเจมครับ คือเป็น ความตึงเครียดนะฮะ ที่สัมผัสได้จากการรับชมตรงนี้ฮะ
ครับ
แล้วเจ้าแมนฉีกออกกว้างมาด้านนอกนะครับ แล้วดูเหมือนเขาจะรู้ตัวด้วยหรือเปล่า อุ๊ย โอ้ แล้ว timing ครับ อ่า แล้วจะเสียหนึ่งครับ ฉีกออกมาฮะ เวียดนามอัลตร้า มากับจีนและเรียบร้อยครับ โอ้โห เดินแบบนี้ก็เสร็จเจ้าแมนโซแฮปปี้ไปครับ เก็บมาหนึ่ง kill แล้วดูฮะ trade คืนมาโดยทางฝั่งของนี่ฮะ เอ็น บี เค นะ double kill เลยครับ
ใช่ครับ
เป็นเก็บกันเอง
ใช่ไปตัดกันเองครับแล้วเวียดนามโจ๊กเกอร์ครับจบไปเป็นอันดับสิบหกเลยท่านผู้ชมครับ
นะ ใช่ครับ เจอเวียดนามเลเจนด์นะฮะเมื่อกี้นี้
เอาละครับแล้วตรงนี้ครับเวียดนามอัลต้าเนี่ยเหลือแค่คนเดียวแล้วนะครับเหลือหญิงสาวของเราครับดิตี้ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ว่ายน้ำฮะ
ครับ อืม
ตายไปนะฮะ
เรียกว่ารักศักดิ์ศรียิ่งชีพเมื่อกี้
เอ้ยแล้วตัดที่แมคเคนซี่ครับไทยแลนด์เจสเตอร์ครับหัวหน้าทีมคือ
ครับ
Just Moment นะครับคู่กับบอดบาร์คู่เดิม
อุ้ย
แล้วเคาะมาแมคเคนซี่มินิกไปน็อกทัชมีโบรครับ
โอ้โห นี่ฮะ ต้องบอกว่า follow ไปไม่ทันนะครับ เขาหลบเข้าหลังหลังกำแพงได้ก่อนนะครับ แมคเคนซี่กับบอทบาร์นะฮะ ยังคงเป็นคู่หูจาก Attack All Round อยู่นะครับ
ใช่ครับก็โอ้ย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 แล้วแมคเคนซี่โดนเคาะมาเรื่อยเหลือสี่สิบสี่ครับมันแล้วด้านล่างหลังมันเปิดด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับ แหม เกราะก็ยังเป็นเพียงแค่เกราะหนึ่งอยู่นะ
เฮ้ย เฮ้ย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 แล้วเจอเจอหญิงสาวเจ้าแมนเรียบร้อยจังหวะนี้เจมเดินมาหน้าขมำไปเดี๋ยวเจ้าแมนไป
ดูฮะ อุ้ย
trade ได้ครับเจมบอกโถเอ้ยเพื่อนชุบด้วยฮะ
<laughs> ยังอุตส่าห์น็อกเจมได้ก่อนด้วยนะดิติครับ จัดว่าคมใช้ได้ทีเดียว แต่ดูว่า นี่คือเวียดนาม ที่มี ดี วาย ครับโอ้ยโอ้โหแล้วดูวงเขาเรียกว่าอะไร วงม่วงนะฮะ <laughs> คือปกติเราจะเห็นมี Red Zone อันนี้เป็น Purple Zone นะครับคือมันจะพุ่งใส่บ้านเลยครับพี่อูครับ
อืม ครับแล้วก็หลบในบ้านนี้ก็ไม่รอดนะ
ใช่ครับ
อันนี้เฉพาะ Karakin เท่านั้น
ถูกต้อง
เหมือนเขาถูกออกแบบด่านนี้มาเพื่อบูครับพี่อาร์ต
อ่าคือเฮ้ยอยากแคมป์นะ
คุณหลบในบ้านนะจรวดลงทั้งหมด
นะครับ <laughs>
เอาละครับนี่คือ Thailand Tango ครับก็จะเป็นน้องตองเคนะกับน้องตีน้อย
ใช่ครับ อืม
พี พี ที ครับ น้องตีน้อยนี่ก็อายุยังน้อยนะตองเคเป็นกัปตันทีมครับแล้วเขาเลือกตีน้อยมาเป็นคนแรกเลยนะที่เขาสัมภาษณ์กับเรามานะพี่อาร์ต
ใช่ครับ
เอาละครับ Thailand Delta ครับวันนี้ฮะธนวัฒน์ก็ยังคู่กับทางดักแมนอยู่ครับ
ใช่ครับ
และใกล้ๆครับมีเวียดนาม X-Men อยู่ครับเอาแล้วครับธนวัฒน์
นี่ครับอ่า
ธนวัฒน์เหมือนจะได้ยินหรือเปล่าครับ
อุ้ย แล้วธนวัฒน์นี่พกเป็น จี สามหกสี่ มานะครับ สโคปยังไม่มีฮะท่านผู้ชมครับมากับ อ่ะ อาร์ พี จี ฮะ
ใช่ฮะ
บ้องระเบิดทางนี้ครับ <laughs> ดูครับธนวัฒน์กับดักแมน
อย่าให้เจอ ก็อย่าให้เจอ
ซ้อนกันอยู่ครับ ทางฝั่งของเวียดนาม X-Men ฮะมีซูบังกับเลดดอทหกเก้า
นี่ครับ Thailand Delta ครับ ดักแมน ธนวัฒน์ ดี เอ็ม จี เค ซี How much ส่วนด้านขวาใครที่เพิ่งเข้ามารับชมครับ นี่คือตารางคะแนนอัปเดตล่าสุดนะครับ
ใช่ครับ
Thailand Nova ครับยังคงนำเป็นอันดับหนึ่งตอนนี้ครับ สี่สิบสาม คะแนน ดักแมนครับขึ้นมาชะเง้ออยู่บนเขาก่อน high ground ว่าไง เหมือนจะหลอกล่อให้กับธนวัฒน์ที่อยู่ระยะใกล้ครับ แล้วดูดักแมนเดินต่อมา สกากล้องคูณสามนะครับเราต้องระวังหลังตลอดครับแบริลนี่ยังไม่มี scope เลย
โอ้โห
อุ้ยแล้วด้านหลังครับ Thailand Tango ของเราครับ
นี่ฮะตัวช้อนนะฮะตัวนี้ฮะ
จริงครับ
ตองเคกับตีน้อยครับ แล้วเขาฉีกกว้างไปแล้วครับทางด้านของ X-Men ของเวียดนามครับ
โอ้แล้วไปเจอ Thailand Cannon ครับที่อยู่ทางด้านล่างด้วยนะครับต้องระวังเลยฮะ
อืม
แล้วด้าน
อุ้ยแล้วซ้ายบน
ซ้ายสุดนะพี่อาร์ตครับ Thailand Hammer ครับ
ครับ อืม
แชมป์ในการโดด Karakin เมื่อวานนี้ในรอบแรกนะครับก็นี่แหละฮะฮอนโบย่ากับเจเยอร์
ใช่ครับ ใช่ฮะคู่นี้เลยนะครับ
ขยับเข้ามาบริเวณ สิบเอ็ดนาฬิกาครับอ้าวแล้วตอนนี้เปิดฉากยิงกันเองแล้วฮอนโบย่าโอ้ไม่น่าทักครับเฟอร์กัสเนี่ยยิงใส่ฮอนโบย่ามาแกวิ่งจุกซ้ายจุกขวาแปะ
เฮ้ยเฮ้ย
smoke ครับ ฮอนฮะ
<laughs> เหลือสี่
ฮอน ฮอนอ๋อรอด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 
โอ้โหยังดีมีกล่องให้บังนะครับท่านผู้ชม
จริงครับส่วนเจเยอร์เนี่ยหกแกต้อง moonwalk ดูหลังเลยครับแล้วดูครับถอยกลับมาก่อนครับเฟอร์กัสคนที่ยิงเมื่อสักครู่
ครับ คือฮอนนี่เสียเวลากับการออกไปเอา airdrop นะครับเมื่อกี้ได้มาเป็นกรอซ่าด้วยนะ
ครับ
กับชุดเกราะสามทั้งเซตเลยครับ เฟอร์กัสกับ ไอ คิว ห้าร้อยครับจากเวียดนาม Immortal ในจุดนี้ครับถือว่า แหมแกก็ไปต่อลำบากเหมือนกันนะเฟอร์กัสครับ
ครับ
ต้องวิ่งกลับมาก่อนครับ เฮ้ยแล้วเปลี่ยนทิศทางไปลงถ้ำเหรอฮะ แต่ถ้ำนี้น่าจะโผล่ขึ้นด้านบนนะฮะ ไม่ได้เข้าวงนะครับ อ่าเปลี่ยนฮะลงทะเลดีกว่าฮะไปชายหาดล่าแล้วเจมครับไปน็อกนาซูบังได้ครับ
ถูกต้องครับแล้วดูครับดักแมนดักแมนและเจมเก็บซูบังออกจากเกมไปเลยครับเวียดนาม เอ็กซ์เมน เสียผู้เล่นไปหนึ่งคนนะครับเฮ้ยแล้วอะไรจานบินมาข้างๆเมื่อกี้เอาไปกระสุนนะ
อืม
ดักแมนดักแมนยิงฟรีจังหวะนี้แบริวเก็บเลดดอทหกเก้าออกจากเกมไปครับแม่ช่วยกันคอสกันดีฮะสำหรับทีมไทยของเรา
ใช่ครับ โดนเจมยิงไล่ขึ้นมาครับเสร็จดักแมนยิงฟรีหลอมๆเลยเมื่อกี้
ใช่ซึ่งเมื่อกี้เขาลุกน้ำยิงกันเองแล้วเจ้าแมนโซเอปี้ครับเห็นด้านบนเคาะมาจังหวะนี้ฮะ
อืม
reload นิดนึง
เจมบอกไม่ไม่ได้ช่วยฮะ
อ่าครับผม อุ้ยแล้วโยชิครับโยนระเบิดมือเข้าใส่ใครครับแม็กเคนซี่
เอ้ย
ยังไง
สามลูก
เรียบร้อยใจคุณล้อไปน็อกแม็กเคนซี่ครับแล้วโยชิมินบุรีโยชิมินบุรีวิ่งออกมาก่อนแล้วใจคุณล้อเจอใจคุณล้อเจอแล้วโยชิระเบิดซ้ำแม็กเคนซี่ออกจากเกมไปครับบอดบ้าเหลือคนเดียวของ Thailand Jester
ต้องมีโดนสักลูกครับเมื่อกี้ยัดไปครับโอ้โหแล้วดูครับแฟลชครับไปน็อกทางนักสาเป่าได้เหมือนกัน
นี่เลยครับ Thailand Nova อันดับหนึ่งของตารางนะตอนนี้นะครับ
ใช่ครับ
กัปตันทีมนี่เป็นสาวน้อยของเราแล้วสวิตครับไปน็อกเฟอร์กัสครับแล้วจุนครับโดนน็อกจากธนวัฒน์
เอ้ย
ที เอช และคิวห้าร้อยไปน็อกสวิตครับใจคุณล้อไปเก็บบอลบ้าจากเกม Thailand Jester จบอันดับสิบสามไป
เรียบร้อยครับตอนนี้เหลือสิบสองทีมครับแล้วดูฮะเอ็มตี้แล้วเรียบร้อยฮะนาวีครับของของเวียดนามนะโดนธนวัฒน์ครับเก็บไปเป็นการไหลตายไปครับของจูนครับ และนิกกี้เช่นกันครับโดนเก็บจากตีน้อยไปครับ ดูฮะเอ็มตี้ แฟลชครับมาวินเชสเตอร์ครับโอ้โหแล้ววิ่งยอวิ่งมุดวงออกมาครับ ตามเรสมา โอ้เป็นลายที่ไม่ปะทะใครครับเรสเดินได้สวยครับอ่าดูดูฮะแฟลชกับ
ได้
ไอ คิว ห้าร้อยครับได้คิวจากสวิตแล้วก็ซาเปาไป
ไหลตายกันไปนะครับอ่าเช่นเดียวกับสวิตครับได้แต้มจากเฟอร์กัสไปและคิวห้าร้อยครับจังหวะนี้จะพีคด้วยกับเอ็กคูรูเซียเอ็กคูรูเซียรออยู่ในบ้านเฟิร์สเอดเดินไปด้วยแล้วไอคิวห้าร้อยเข้ามาค้ำแล้วกดมากรีนว่าไงกรีนวัดหัวมาแล้วจะยังไงล่ะครับก็มาดิครับเอ็กคูรูเซีย
ครับ เรียบร้อยฮะ
headshot ไอคิวห้าร้อยไปเวียดนามอิมมอร์ทัลจบสิบเอ็ดครับ
เลดดอทฮะ
เวียดนามอิมมอร์ทัลนี่เมื่อวานเป็นแชมป์ Karakin ในการโดดรอบที่สาม
อืม
ไทคอน
ใช่ครับ
ตัวทีเด็ดอยู่อีกทีมครั้งนี้นะฮะเรารอดูรอบสามใช่ครับเรสครับเอาเลยครับวันนี้แฟลตคู่กับเรสมาเคาะระยะไกลแล้วแฟลตเฮ้ยเพื่อนโซซอกซอนนะแทบจะไม่ได้เล่นนะจริงฮะ
<laughs> เขาส่งไว้ชุดหนึ่งครับ น็อกไม่พักเลยนะฮะ โอ้โห
แล้วจังหวะนี้เคาะต่อสำหรับเรสครับเรสเคาะลงลงมา เข้าเนินต่ำไปก่อน
นี่ครับ แฟลชครับคือดูคนละมุมครับและปืนที่ใช้ปั่นป่วนเนี่ยคนละแบบเฮ้ยแล้วแฟลชครับโอ้โห headshot ด้วยฮะ
เฮ้ย
วินเชสเตอร์ครับเก็บบาสกายไปแล้วเลยได้ kill จากซอยซ็อกซอนไปด้วยครับ
เวียดนามเบอร์เซิร์กจบไปแล้วครับ
โอ้โห
ตอนนี้เหลือเก้าทีกับสิบหกชีวิตแล้วท่านผู้ชมครับวงเล็กขึ้นเรื่อยๆครับแล้วทางด้านซ้ายครับเจเยอร์กับฮอนโบย่าครับไทยแลนด์แฮมเมอร์แชมป์เก่าในการโดดเมื่อวานนี้รอบนี้เลยนะฮะ
ครับ แหมแล้วทีมไทยอยู่ในวงกันเกือบหมด แล้วเจมส์ครับไปแหมไปน็อกธนวัฒน์ตรงนี้ฮะเจมส์ได้
เฮ้ย
kill จากธนวัฒน์เช่นเดียวกับเจ้าแมนไปได้ kill จากดักแมนมาด้วยครับ
แล้วผมบอกเลยว่าตอนนี้ทีมไทยเหลือกันหกทีมเวียดนามเหลือแค่สอง
ครับ โอ้ เอาเลยครับ
โอ้นี่เรากำลังจะได้ nation score นำไปที่หกต่อหนึ่ง
หกต่อหนึ่ง
กำลังแล้วครับผมบอกก่อนเลยครับ
เรื่อยๆครับ
เจมฮะ ตามไปที่แฟลตก่อนครับไทยแลนด์โนวา ต้องบอกว่าจ่าฝูงของตารางของเรานะตอนนี้นะครับ
ครับ ดูครับแฟลช โอ้เราวิ่งออกมาแบบนี้ครับ โยชิมิบุรีครับกับจานคูลอฟมีสองแต้มคิวมานะครับ มาลุ้นไปในส่วนของ เพนคิลเลอร์และยาน้ำอีกสองกระป๋องครับตรงนี้ จานคูลอฟวิ่งฉีกขึ้นมา โอ้โห แล้วด้านหน้าครับมีเวียดนามเลเจนด์ครับ เอ็น บี เค ครับรออยู่แล้วครับ โอ้โห แล้วเขาฉีกให้ ทัสมีเบอร์เนี่ยนะครับฉีกออกกว้างไปฮะเลเจนด์ โอ้โห แล้ว เอ็น บี เค แกยังไงครับ โอ้โห สเปรย์เลดดอทแล้วชุดแรกเจ็บหนักทั้งคู่ครับ แล้วยังซ้ำไม่ได้ตอนนี้ โอ้โห
โอ้โอ้โอ้แล้วแฟดแฟด
อ้าวแล้วดูแฟลชครับเคาะมาเหมือนกัน
ใช่ครับเรสครับกับแฟดช่วยกันยิงกันมาครับเลือดเหลือสี่ เอ็ม บี เค รอดไปได้ครับแปดทีมสิบสี่ชีวิตตอนนี้
อือหือ
first aid ซะก่อนนะฮะ เอ็ม บี เค
ครับ
แล้ว first aid เสร็จครับเวียดนามรีเจนว่าไง Touch Me Bro ครับแหมชื่อ Touch Me Bro ก็ไม่ได้นะ
ทัชมีเบรอเงี้ ย
Touch Me Bro เออ
เบรอ
Bro อาจจะเป็นสำเนียงเออ
อาจจะเป็นใช่ครับอาจจะเป็นสำเนียงของทางเวียดนาม
ครับ
trust me bro ดูครับ
ถ้าเป็นแบบคนไทยอ่านนะครับถ้ามีบรื้
เวียดนาม trust me bro เออ
บรื้
bro trust me
เอาละครับเดี๋ยวดูครับ
นี่ครับ
เวียดนามรีเจนเหลือสองคนนะครับไทยแลนด์เยเกอร์ครับโยชิมิมรีกับแจงคูรอฟครับ คู่หูดูโอจาก เอ็ม เอส ซี ธีราทรกัปตันทีมทีมนี้คือเจ้ามอนโยชิมินบุรี
ใช่ครับ เลือกทางด้านแจ็คคูลอฟมาด้วยความไว้ใจมากที่สุดคนหนึ่งเลยครับ แล้วดูฮาเรสครับกับแฟลชได้ที่เล่นต่อด้วยฮะในวงครับ เช่นเดียวกันฮะตีน้อยกับตองเคก็เหมือนกัน นี่ฮะไอครูเซียครับ แกเสียเพื่อนคู่ใจอย่างสวิตไปนะครับตอนนี้และได้คิวมาเมื่อสักครู่นี้จัดว่าคมทีเดียวฮะ ไกลๆในเมืองครับมีตี้ของฮอนนะฮะหรือแฮมเมอร์นะครับ
ครับ
กับเจเยอร์ เฮ้ยแล้วโอ้โห
เรียบร้อยเลยให้ครูเซียครับไทยแลนด์ไมตี้จบอันดับแปดไปเอ็มตี้แกรออยู่แล้วพี่อัน
คมจัดนะเอ็มตี้ช็อตเนี้ย
อ้าวแน่นอนครับอันนี้เป็นเรื่องปกติฮะ
อืม นะฮะ
เอ็มตี้ฮะตามชื่อเลยอ้าวเรียบร้อยโยชิ
เคาะมา
โยชิกับแจนเคาะมาเรื่อยเหลือยี่สิบสามเอ็มตี้อุ้ย
อุ้ย รอดเฉยเลยครับ
อ่าแล้วตัวเองเดือดร้อนแล้วครับเพราะอยู่นอกวงครับสำหรับไทยแลนด์เยเกอร์
อืม คือเมื่อกี้เหมือนไอ้ครูเซียแกมองไม่เห็นหรือเปล่าแล้วดูครับยางคูลอฟไปน็อกวงเรียบร้อยครับ
ใช่ครับเหลือโยชิมิบุรีคนเดียวแล้วครับสำหรับไทยแลนด์เยเกอร์เพราะว่าต้องทิ้งแล้วแหละครับ
โอ้มันเป็นวงสี่แล้วครับ
ใช่ครับแล้วไทยแลนด์โนวาพี่อาร์ตแม่ ฟอร์มดีเหลือเกิน
อืมสามคิวครับตอนนี้
จริงครับสามหนุ่มอายุน้อยนะกับหนึ่งหญิงสาวสวยของเราที่เป็นหัวหน้าทีม
ใช่ครับ ถูกต้องแล้วครับ หญิงสาวเพียงหนึ่งเดียวครับในฝั่งของไทยแลนด์เรานะ
ถูกต้องฮะ
ครับ
จอแมนโซเฮปปี้ครับไทยแลนด์แคนนอน
เจ้าแมนโซแฮปปี้กับเจ็บอ้าวแล้วดูฮัลเลสครับได้คิวจากใจคุณล้อไปนี่ครับ
อุ้ยไปซ้ำได้ด้วยนะจากที่น็อกวงเมื่อสักครู่ครับเรสแกแสบจริงๆ
อ่า
ดูจอแมนโซเฮปปี้ครับไทยแลนด์แคนนอนเมื่อวานปิด
ห้าคิวแล้ว
ใช่ครับเมื่อวานปิดแชมป์ไปในเกมสุดท้ายด้วยนะในดาเอราเกลครับฮอนโบย่าฮอนโบย่ากรอซ่าของเขาครับวิ่งมาฮอนโบย่าด้านหน้าด้านหน้าฮอนโบย่าเรียบ
ครับ อือหือ เรียบ
เอ็มตี้ครับน็อกฮอนโบย่าไปครับไม่ได้ขึ้น
<laughs>
scope แล้วเจเยอร์
ใช่ครับ
เจเยอร์จะต้องขึ้นมา trade แล้วเรียบร้อยครับเอ็มตี้ double kill ครับฮอนโบย่ากับเจเยอร์ออกจากเกมไปทันที
เอ็ม โฟร์ คูณสองเนี่ยไม่มีคำว่ายิงตัวเลยนะฮะ
หัวขาดรัวๆครับตรงนี้แล้วหกทีมกับสิบชีวิตพี่อาร์ตแล้วไทยแลนด์แฮมเมอร์แชมป์เก่า
<laughs>
Karakin เมื่อวานเกมแรกออกจากเกมไปแล้ว
ใช่ครับ
เอาละครับมาดูครับเวียดนามสปิริตครับเอ็มตี้แล้วตัดมาที่ไทยแลนด์แคนนอนครับเจมกับเจ้าแมนโซแฮปปี้
จะมีเขาเรียกว่า มีการ show off กันอีกหรือเปล่านะครับเมื่อวานนี้นี่ show off กันไปรัวๆเลยครับ
เจม วินเชสเตอร์ครับจังหวะนี้แล้ววางไป วางไปอีกนัด
เนี่ย
วางไปวางลงเถอะเจมนะฮะ
<laughs>
เปลี่ยนปืนดีกว่าแล้วยิงมาเจมบอกเดี๋ยวยิงโชว์พี่วูไปทีฮะนี่ฮะ
นี่ไงโดนฮะ นี่ครับ
แล้วโยชิมุรีครับตอนนี้ไปเก็บเอ็มตี้เวียดนามสปิริตจบอันดับหกไปแล้วตอนนี้รู้สึกจะเหลือเวียดนามแค่ทีมเดียวแล้วพี่อาร์ต
อ่า นั่นแหละสิครับ
อื
นี่ฮะเลเจนด์ครับเวียดนามเลเจนด์แล้วเจออ้าวแล้วยิงเปิดจุดใส่ตองเคไปด้วยครับ
ม โอ้โหแล้วคุณเปิดจุดใส่ตองเคว่าตองเคเนี่ยไม่มีหลบมาผมบอกก่อนเลย
อุ้ย
เอาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนฮะ
ปั๊มดีกว่าฮะ
โดนจริงฮะ
หลบดีกว่าพี่
painkiller ดีกว่า
นะครับ
นะฮะ
<laughs>
ไทยแลนด์ของเราตอนนี้ครับห้าทีมเหลือสี่ทีมนะเวียดนามเหลือทีมเดียวครับ
ใช่ครับ
เอาละครับด้านบนมาเจมกับวินเชสเตอร์และตองเคมา เอ็ม สิบหก คูณสามเคาะเรียบร้อยเคาะหัวแตกไปห้าสิบเก้า
อุ้ย ครับ
damage ต้องหลบไป first aid ก่อนแล้วตองเคแกรู้ตำแหน่งตรงนี้ล่าสุดเมื่อกี้แกปะทะอยู่ตองเค
แต่ผมว่าด้วยความที่แกไม่มั่นใจกับ เอ เค ด้วยนะตอนเคอะนะครับแกเลยไม่อยากสเปรย์สู้มากนะครับ
เป็นไปได้เป็นไปได้ ครับ ตองเค inbox มาครับพี่อาร์ตัวดีบอกว่าพี่อาร์รู้ได้ไงครับนี้
อืม ผมซ้อมมาทั้งคืนนะ เอ เค นะ
ใช่ฮะ เอ็น บี เคเวียดนามรีเจนครับเปิดประตูด้านหลังมาครับ
<laughs>
เอ็นบี
ดูดูจากการที่แกไม่วัดไง
รู้ป่ะทำไมเปิดประตูฮะ
ทำไมฮะ
อ่ะหวอมาฮะจรวดกำลังลงบ้านฮะ เรียบร้อย
<laughs>
วิ่งไม่พักผมบอกก่อนเลย
โอ้โหดูครับนี่ฮะสังเกตนะ purple purple เขาเรียกว่า
แล้ว จริงฮะ
purple circle นะ
ใช่ครับ ตองเคกับตีน้อยเลือกกันกระจายตัวกันอยู่แต่ระเบิดลงโอ้โหบัมบัมเขาให้แล้วรอดไปฮะใจกลางอุ้ย แล้วอ้าวเรียบร้อยครับตองเคอย่างคม
เรียบร้อยครับ
headshot ทรัชมีบรูไป แล้ว เอ็น บี เค เอ็น บี เค เอ็น บี เค เลือก bandage เพราะตัวเองไม่มี first aid
ใช่ครับ แกมาขอแบบมุมชัวร์ๆฮะตอนเคเลยน็อกไปได้ครับเมื่อกี้โอ้ยมีระเบิดมา
เฮ้ย ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับตองเคบอกแล้วซ้ำไหมซ้ำนี่ฮะเรียบร้อยตองเคเก็บทัชมีออกจากเกมไปแล้วดับเบิล
ไม่ใช่ อุ้ย
เอ็น บี เค ไปน็อกตีน้อยเกมจะพลิกไหมตองเคตองเคโดนยิงเจ็บหนักแล้วเจมเนี่ยมายิงแจมครับโอ้โหเก็บตองเคไปไทยแลนด์แทงโก้จบอันดับห้า ส่วนตีน้อยก็ไหลตายจาก เอ็น บี เค เอ็นบี
ใช่ครับ
เครอดครับแล้วตอนนี้เหลือสี่ทีมกับหกชีวิตครับเวียดนามเหลือหนึ่งทีมไทยเหลือสามทีมครับ
ไทยแลนด์แคนนอนเกมนี้แสบเหลือเกินครับท่านผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นเจมหรือเจ้าแมนครับ
ถูกต้องครับ
หก kill แล้วนะครับ คนละสาม
แต่
kill
ที่น่ากลัวครับพี่อานครับไทยแลนด์โนวาครับจ่าฝูงของเรายังอยู่ด้วย
ครับ อ่า รัชและเลสนะฮะ มีแต้ม kill ติดมือมาด้วยนะครับ โอ้ แล้วตอนนี้ครับ เอ็น บี เค เอ็น บี เค เหลือคนเดียวแล้วนะครับ ของเวียดนาม ที่เหลือเป็นทีมไทยเราแล้วนะครับ
เอาแล้วโดนยิงมาจังหวะนี้เจ้าแมนเจ้าแมนโดนยิงมาแล้วภาพตัดมาที่เจมเจมเข้า smoke มาแล้วแฟดครับไปน็อกเจ้าแมนโซแฮปปี้ได้ครับไทยแลนด์โนวาเข้ามาแจมครับแล้วเหมือนจะรู้ตำแหน่งอีกคนของเวียดนามแล้วด้วยเพราะเปิดฉากยิงมาแล้วจังหวะนี้ครับโดน เอ็ม บี เค ครับเก็บเจมออกจากเกมไทยแลนด์แคนนอนจบอันดับสี่ไป
อืมแล้วดูฮะเรสครับ เรสกับแฟลต
เฮ้ยแล้วที่เขายิงกันอยู่ตรงนี้ฮะโยชิมินบุรียังอยู่ครับ
เอ้ย
นี่ฮะ น้องม่อนของเราฮะไทยแลนด์เยเกอร์ครับเข้ามาเรสนะรอเป้าอยู่
แกยังเกาะกลุ่มเข้ามาได้นะครับ
เรส
โยชิมินบุรี
ใช่ครับแล้วดูครับเรสพยายามจะเช็ค
โอ้กลายเป็นเลสกับแฟลชนี่คือแกอยู่ใกล้วงที่สุดนะครับ
โอ้โหแฟลตบอกเพื่อน
โอ้แล้ว เอ็น บี เค กำลังจะ cross ข้ามถนนมาฮะตรงนี้
ต้องพึ่งม่อนโยชิแล้วล่ะฮะสำหรับทางคนสุดท้ายอย่างเอ็น
ครับ
บี เค นะ
มอนน่าจะได้เก็บ เอ็น บี เค แกเห็น แกได้ยินนะผมว่า
เอาละครับเดี๋ยวดูครับโยชิ อ้าวแล้วเลสเห็นโยชิซะก่อนแล้วเคาะไปหนึ่งเม็ด แล้วมาหลบหลังหินครับโยชิมิมุรี
โอ้โยชิครับ ใจเย็นพอที่จะ recovery ตัวเองก่อนนะครับ อุ้ย เรสอืม
ทีละหินเนี่ย เก้าทีละหินแล้วโยชิเก็บ
นี่ไง
เอ็น บี เค ให้เรียบร้อยครับตอนนี้เหลือสองทีมสุดท้ายครับ แล้วโยชิวิ่งมาบอกไม่ได้สนใจเข้ามาชิดบ้านแล้วกด first aid ถ้า first aid ทันมอนจะมีโอกาสสู้แล้วเลสวิ่งเข้ามางัดโยชิก็ peek เข้ามาแต่เลสเก็บโยชิมินบุรีไปแชมป์เป็นไทยแลนด์โนวาครับ
ใช่ครับ โอ้โห ไทยแลนด์ว่าครับ ได้อีกหนึ่งแชมป์แล้วนะครับเป็นผลงานของ
ถูกต้องครับ
แฟลช และเลสครับ